ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิวว่านะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะยังคงอยู่กันที่การสอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหานะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากเลยนะ ตอนนี้ผมก็ทำอะไรอยู่นะกำลังอัปเกรดผู้กล้าทั้งสองตัวนะ เป็น Archer Queen กับ Barbarian King นะ ตอนนี้ผมอัปเกรดจากเลเวล สิบเอ็ด นะสำหรับ King แล้วก็เลเวล เจ็ดสำหรับ Queen เป็นขึ้นไปอย่างละเวลนะ King จะเป็นเลเวล สิบสอง นะ แล้วก็ Queen เป็นเลเวลสิบ เลเวล แปด นะ ตอนนี้ก็ war ผมกำลังอยู่ในช่วงวันเตรียมการนะ ก็อีก สิบเอ็ด ชั่วโมงนะ ก็น่าจะอัพเสร็จพอดีนะสำหรับ King นะ แล้วก็ Queen ด้วยนะ King นี่ก็อาจจะรออัพเสร็จ แล้วผมก็จะค่อยโจมตีนะตอนนี้ ส่วนทหารอีก เอ่อ ช่างก่อสร้างอีก สาม ตัวนะ มีอัปเกรดโรงทหารมืดนะ ก็ยังไม่เสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะ แล้วก็มีคลังเก็บน้ำดำกับน้ำม่วงสองอย่างนี้นะกำแพงผมก็ไม่ได้อัพต่อนะ ตอนนี้ก็มีวิจัยอะไรอยู่นะ ผมวิจัยไปก้าเสร็จแล้วนะ ตายแล้วด้วยนะ ก็ตอนนี้มาไล่วิจัยมังกรเนาะ เพราะน้ำดำผมอาจจะยังไม่ได้วิจัยนะ เอามาอัปเกรดฮีโร่ก่อนนะ ก็เดี๋ยวอาจจะอัปเกรดมังกรเสร็จก็จะมาอัปเกรดบอลลูนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเกรดน้ำยาสายฟ้าสักหน่อยนะ อาจจะมีลองไปเล่นสูตรสายอากาศนิดนึงนะ ตอนนี้ก็เล่นสายบกอยู่นะ โอเคผมใช้สูตรนี้นะครับในการบุกโจมตีเพื่อเอาน้ำดำนะ ก็มีนักระเบิดกำแพงสี่ วิสาสิบเอ็ดนะ เปก้าสอง วันคิลี่สิบเอ็ด โกเลมหนึ่งนะ ยาม่วงหนึ่ง ฮิวหนึ่ง แช่แข็งหนึ่ง เอ่อ แผ่นดินไหวสี่นะ ไว้เจาะกำแพง แล้วก็ปราสาทแคนขอเป็นปลาหินห้าตัวนะ เวลสาม แล้วก็ยาพิษหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวโจมตีกันเลยนะ ก็ไม่ได้เน้นเอาสามดาวนะ เน้นเอาแค่ดาวสองดาวนะ จะเน้นเป็นการ เอ่อ ปล้นน้ำดำซะส่วนใหญ่นะ โอเค สามพัน กว่านะ ก็จัดเลยแล้วกันนะครับ อ่า คลังเก็บน้ำดำเขาอยู่ด้านในนะ แล้วก็มีแท่นขุดอยู่ด้านบนนะ แท่นขุดอีกสองอันอยู่ด้านล่าง ผมจะเข้าด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะ ก็เปิดกำแพงด้านในไปด้วยน้ำยาแผ่นดินไหวสองขวดนะ แล้วก็ส่งโกเลมเป็นตัวแท้งไปนะ เบก้าซ้ายขวานะ นักระเบิดกำแพงเจาะเข้าไปด้านในนะ แล้วก็วิสาดลงตามไปเป็นแถวหน้ากระดานนะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงวันคิลี่ส่งเข้าไปนะครับ ด้านในนะ แล้วก็ตามด้วยปลาหินนะ เดี๋ยวเราจะฮิลวันคิลี่ด้านในนะครับ ด้วยน้ำยาฮิลนะ โอเค ฮิลตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงน้ำยาม่วงด้านในหน่อยนะ ตรงบ้านนะ เดี๋ยวรอวันคิลี่ปั่นด้านข้างเสร็จมันจะเข้าตรงกลางนะ เดี๋ยวก็จะได้รับผลของน้ำยาม่วงพอดีนะครับ ก็ยาพิษผมก็อาจจะลงไปตรง Barbarian King นะ แล้วเดี๋ยวผมอาจจะใช้เอ่อยาแช่แข็งนะแช่ไปที่ Barbarian King นะครับ อ่า ก็ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงขออภัยด้วยนะ โอเคนะ ตอนนี้ก็ได้น้ำดำมาอย่างที่ต้องการนะ เหลืออีกสี่ร้อยห้านะ จะอยู่ที่แท่นขุดนี้นะ ก็เดี๋ยวไปหินเราขึ้นไปนะ โอเค มีวันฮิลี่เข้าไปปั่นนะครับ ก็สูตรนี้ก็เน้นเอาแค่ดาวสองดาวนะ เพื่อโจมตีเพื่อเอาทรัพยากรที่เราจะปล้นนะ เพราะว่าช่วงขึ้นบ้านใหม่ๆ หรือช่วงที่เราอัปเกรดฮีโร่นะ มันอาจจะหวังสามดาวยากนะ ดังนั้นเราไม่ต้องไปหวังสามดาวนะ เรามาเน้นเอาปล้นเอาก็พอนะ โอเคนะ ผมก็จบเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ ก็นี่นะได้น้ำดำมาประมาณ สามพัน กว่านะเพื่อ เตรียมไว้นะเพื่ออัปเกรด King Queen ต่อไปหลังจากที่เรา war เสร็จนะผมก็ฝึกต่อไปเลยแล้วกันนะก็เดี๋ยวจะขอทหารไปสักหน่อยนะโอเคนะ ก็ ประมาณนี้สำหรับบ้านกลางวันนะครับอืมส่วนบ้านกลางคืนนะตอนนี้ผมทำอะไรอยู่นะก็ ปล้นให้ครบสามรอบต่อวันนะแล้วก็ผมกำลังอัปเกรดค่ายกองทัพต่อจากเมื่อวานยังไม่เสร็จนะเหลืออีกประมาณห้าชั่วโมงจะเสร็จแล้วนะอาจจะมีกองทหารมาบุกเพิ่มเติมได้อีกนะ อืมแล้วก็ช่วงนี้ผมก็เก็บทองนะให้มันครบสามล้านเดี๋ยวมาซื้อป้อมเทสลามหาปลัยนะเดี๋ยวจะอัพบ้านขึ้นไปต่อนั่นเองนะสำหรับบ้านกลางคืนนะแล้วเดี๋ยวผมขอสลับ ไอ ดี ไปส่งทหารให้ตัวเองหน่อยนะ ก็ ไอ ดี บ้านเลขสิบเอ็ดนี้นะก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ ปล้นเท่าไหร่นะก็อาจจะใช้สูตรทหารแจกมาปล้นนะก็อาจจะไม่ได้ปล้นจริงจังนะโอเคเดี๋ยวผมขอฝึก ปรุงน้ำยาไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะส่งให้เพื่อนนะ อ่า ฝึกไปนะแล้วก็ส่งไปนะ ก็ ไอ ดี นี้ก็เน้นแจกเนาะอาจจะยังไม่ได้ปล้นเต็มตัวนะช่วงนี้ผมก็ ไอ ดี นี้ก็อัปเกรดฮีโร่อยู่นะอัปเกรด King กับอืม Grand Warden อยู่นะ โอเคนะเดี๋ยวใช้ ไอ ดี นี้นะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้มันมีปล้นสะดมอยู่นะสำหรับ ไอ ดี นี้ผมอาจจะยังปล้นสะดมไม่ครบนะเดี๋ยวมาปล้นให้ดูสักหน่อยนะมีปล้นไปสองรอบแล้วนะ โอเคนะก็ เดี๋ยวมาลองดูอันนี้นะผมปล้นค้างไว้นะสอดแนมหน่อยนะ เหลือแค่นี้เองนะไม่รู้เหลือไว้ทำไมนะโอเคไปโจมตีด้วยสูตรนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ อ่าก็ลงยักษ์เข้าไปนะตามด้วย Super Wizard นะรถเข็นปืนใหญ่เข้าไปนะครับก็ฮิวเข้าไปเนาะแล้วก็ลงยาสายฟ้าไปนะอ่าโดนแค่ป้อมปืนป้อมเดียวนะ รัศมียาสายฟ้ามันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับสำหรับโหมดนี้นะหรือมันจะเท่ากับโหมดปกติไม่รู้นะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างแคบนะ โอเคก็ได้สามดาวมานะ เพราะว่ามันจะแตกหมดอยู่แล้วนะ <laughs> โอเคก็รอบนี้ได้ดาบโบนัสมานะผมจะเหลือดาบอีกสามดาบเนาะถ้าจะไม่ผิดโอเคสามดาบเดี๋ยวมาโจมตีต่อนะด้วยเขตนี้นะ เขตนี้เป็นยังไงนะก็อืม อ่ามีนี่ด้วยนะ ปืนใหญ่ยิงจรวดนะค่อนข้างน่ารำคาญนะผมไม่ค่อยชอบมันเลยนะมันยิงแรงนะ ก็โอเคนะเดี๋ยวผมจะเข้าอืม ขอแก้ไขกองทัพหน่อยนะก็อาจจะเอาพลธนูออกนะเดี๋ยวเอาบอลลูนเข้ามาเพิ่มนะ โอเคนะก็ ใช้วิสาดสามอืม บอลลูนเพิ่มเข้ามานะบอลลูนเป็นสองค่ายนะก็ใช้เป็นสูตรดีนะสำหรับตอนนี้นะก็อาจจะการปล้นสะดมผมก็อาจจะโจมตีไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะไม่ได้ฝึกซ้อมเท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยชินนะสำหรับโหมดนี้นะ ก็โจมตีให้มันครบนะ หกรอบต่อสัปดาห์นะเพื่อเอา เหรียญปล้นสะดมนะไว้มาซื้อน้ำยาวิจัยนะสำหรับผมนะเหรียญปล้นสะดมเอามาซื้อน้ำยาวิจัยแล้วก็เอามาไว้บูททหารนะให้สร้างเสร็จเร็วๆนะ อ่าเดี๋ยวผมฮิวไปตรงนี้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวจะใช้น้ำยาสายฟ้าดีไหม อืม ตอนนี้ผมอยากจะใช้บอลลูนนะ แต่ว่ามันมีป้อมพลุอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้ป้อมพลุแตกสักหน่อยนะ นี่ก็ยักษ์เราก็เดินมาตรงนี้แทงให้นะ ก็มีรถเข็นปืนใหญ่มันแยกไปนะ โอเคผมลงไปช่วยเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวรถเข็นปืนใหญ่มันจะตายนะ ก็ พลุแตกไหมพลุข้างล่างน่าจะแตกหรือเปล่า แตกไปนะ ก็ผ่าพลุข้างบนไปนะ ก็เดี๋ยวอาจจะโจมตีมาโจมตีอีกสักรอบสองรอบนะสำหรับแผนนี้นะ ก็เราเหลือรถเข็นปืนใหญ่สอง ลำนะ สองคันนะ ก็อันนี้มันกำลังยิงยักษ์อยู่นะ ก็ยังไงนะ ฝากเพื่อนๆที่เข้ารับชมกันแล้วนะ ฝากกดติดตามให้กันหน่อยนะ ผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ อ่า อันนี้ก็รถเข็นปืนใหญ่มันก็ยิงช้าอยู่นะ โอเค ยังไงดี ผมจะจบเลยดีไหม เดี๋ยวผมรอให้เวลามันหมดสักหน่อยดีกว่านะ อ่า ให้มันมายิงปืนยิงใส่ไอ้ ไอ้นี่นะ ป้อมระเบิดสักหน่อยนะ ก็น่าจะป้อมระเบิดแตกก็เดี๋ยวก็จบเลยนะ เดี๋ยวมาโจมตีอีกรอบนะ อีกรอบผมจะโจมตียังไงดีนะ ก็ฝั่งนี้มีป้อมไอ้นี่อยู่เนาะ หน้าไม้อยู่นะ อ่า ฝั่งนี้ก็มีแค่ยักษ์นะ แล้วก็มีระเบิดลูกใหญ่อย่างนี้นะ เป็นป้อมระเบิดนะ โอเค จบเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวสอดแนมสักหน่อยนะ อ่า ใช้อาจจะเปิดเข้ามาทางด้านนี้นะ แล้วเดี๋ยวให้กองทหารมันวิ่งมาทางด้านนี้นะ โอเคนะ ก็ใช้เป็นสูตรเดิมแล้วกันนะ โจมตีเลยแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวให้ยักษ์มันเดินมาทางด้านนี้นะ แล้วก็ เออ มันเดินออกทางด้านซ้ายแฮะ เปิดกระแพงให้หน่อยฮะ ให้ยักษ์เดินเข้าไป ก็ดูดูนะว่ายักษ์จะเดินเข้าซ้ายหรือขวานะ ก็เดินไปด้านขวานะ มันไม่สนใจป้อมนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมใช้รถ อันนี้แล้วก็วิสาดนะ ซูเปอร์วิสาดมาจัดการมันนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งรถตามเข้าไปด้านในนะ แล้วก็ซูเปอร์วิสาดตามเข้าไปครับ ก็เดี๋ยวฮิวไปที่ยักษ์ เดี๋ยวดูก่อนนะ อาจจะไปฮิวข้างหน้านู้นนะครับ รอให้ยักษ์มันเดินเข้าไป โอเค ผมจะฮิวตรงนี้นะ มีป้อมระเบิดอยู่นะ อืม ยักษ์น่าจะทน ทนไม่ไหวนะ ก็ยังไงดี บอลลูนผมยากจะเก็บไว้ทำลายไอ้นั่นนะ ไอ้จรวด ลูกใหญ่ๆ ลงน้ำยาสายฟ้าไปช่วยนะ โอเค ผมลงบอลลูนไปตรงนี้สักลำแล้วกันนะ ลงไปสักลำนะ ก็จะโดนพลุทำลายอยู่ดีนะ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ป้อมระเบิดนะ ถ้าป้อมหน้าไม้นี้แตกไปนะ โอเค รถเราก็แตกนะ เดี๋ยวผมจะลงบอลลูนตรงไหนให้มันคุ้มค่าที่สุดดีนะ อืม ก็อาจจะลงได้แค่ตรงนี้นะ ไม่โดนป้อมพลุซะด้วยนะ โอเคนะ เดี๋ยวมาโจมตีอีกสักรอบนะ ก็ตอนนี้ผมเหลือดาบอีกดาบเดียวนะ เดี๋ยวขอสอดแนมหน่อยนะครับ อืม ฝั่งนี้นะ เป็นป้อม ระเบิดอากาศนะ ใช้ภาคพื้นดินมาโจมตีได้นะสำหรับฝั่งนี้นะ แล้วก็ จะมีป้อมพลุอยู่ตรงนี้นะ อืม เดี๋ยวผมใช้ภาคพื้นดินเข้าทางด้านนี้นะ แล้วเดี๋ยวฝั่งนี้ก็ใช้ยักษ์มาล่อหน่อยนะ แล้วก็ใช้บอลลูนมาเก็บไอ้ป้อมนี้นะ โอเคนะ เดี๋ยวผมใช้สูตรเดิมก็แล้วกันนะ อืม เป็นสูตรประมาณนี้นะ โอเค โจมตีไปเลยแล้วกันนะ ผมเข้าด้านบนเลยแล้ว เดี๋ยวรอให้ทหารมันลงมาด้านล่างนะ ก็เน้นที่จะทำลายไอ้ป้อมระเบิดนั้นไปก่อนนะ บอลลูนเข้าไปโจมตี อือหือ อยากให้บอลลูนมันเข้าไปโจมตีป้อมปืนนะ แต่ว่ามัน มาโจมตีนี่ก่อนนะ ป้อมพูด้านนอกนะ ก็เดี๋ยวฮิวไปตรงนี้นะ โอเค ซูเปอร์วิซาร์ดจัดการให้หน่อย ปึ๊บ โอเค แตกเรียบร้อยฮะ ใช้รถเข็นตามมาตรงด้านนี้ พาไปช่วยหน่อยฮะ ก็เหลือยักษ์อีกสองตัวนะ สำหรับหน้าไม้ด้านบนนะ แล้วก็ด้านล่างก็ไม่มีป้อมป้องกันแล้วนะ อืม แล้วยังมีสิ่งก่อสร้างเหลือตรงนี้นะ มันจะทันเวลาไหมนะ ตอนนี้ป้อมป้องกันเขาก็หมดแล้วนะ ก็เหลือแค่ เอ่อ โจมตีให้ทันเวลานะ สำหรับตอนนี้นะ แล้วยักษ์มันก็เดินลงมาข้างล่างนะ ลงมาทำลายป้อม เอ่อ นี่นะ ป้อมลูกโป่งนี้นะ ก็เมื่อกี้นะมันก็ผมจะให้มันเดินล่างมันก็เดินขึ้นบนนะ พออย่างนี้มันก็เดินลงมาข้างล่างนะ <laughs> ก็ป้อมป้องกันอยู่ข้างล่างนะ ก็เดี๋ยวจะเหลือนี่นะ กระต๊อบนี้นะ อืม ทหารเรามันจะโจมตี จะหมดเวลาก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันเหลือยักษ์ลูกอยู่ข้างในด้วยนะ เดี๋ยวยักษ์จะต้อง เดี๋ยวไอ้รถเข็นเนี่ยมันจะยิงยักษ์ก่อนนะ แล้วก็ยักษ์เรามันน่าจะทุบกำแพงเข้าไปกำจัดยักษ์เขาอีกนะ ก็เหลือประมาณนาทีกว่าๆนะ ก็น่าจะได้อยู่มั้งครับสำหรับแผนนี้นะ น่าจะได้สามดาวอยู่หรือเปล่า นี่นะยักษ์เรามันก็ทำลายกำแพงเข้า ทำลายกำแพงเข้าไปเพื่อกำจัดยักษ์เขานะ มันก็จะเสียเวลาตรงนี้นะ อืม ก็มาลุ้นกันนะ ผมก็ไม่ได้เหลือทหารไว้ด้วยนะ ถ้าเหลือทหารมาเก็บขอบตรงนี้ก็อาจจะ ไม่ต้องลุ้นมากนะ อืม ผมว่าอาจจะไม่ทัน น่าจะเหลือไว้ให้เพื่อนเพื่อนเก็บนะ <laughs> เหลือไว้แค่ตรงข้างล่างนะ โอ้ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ สำหรับเพื่อนๆที่เขามาเก็บก็อาจจะเซ็งๆหน่อยนะ โอเคนะ แล้วมันก็จะยิงยักษ์เข้าไปนะ เออ สี่สิบห้าวินะครับ น่าจะพอมีลุ้นหรือเปล่า แต่ว่ายักษ์มันก็โจมตีรถเข็นเป็นใหญ่เรานะ โอเค สามสิบแปดวิ อ่า รอนะ เดินลงมาเร็วๆหน่อยนะ สามสิบกว่าวินะ ไม่รู้จะทันไหมนะ ผมคิดว่าอาจจะไม่ทันนะเนี่ย ก็เหลือกระต๊อบสองอันนะครับ ยักษ์เรากับรถเข็นปืนใหญ่เรานะ ค่อยๆเดินนะครับ สิบสองวิฮะ ไม่น่าจะทันนะ อีกสี่วิ โอเคฮะ จบไปแบบ แบบนี้นะ <laughs> เหลือกระต๊อบสองอันนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆเรามาซ้ำนะ โอเคนะ รอบนี้ผมก็โจมตีได้มาเท่าไหร่นะครับ ก็ได้มาประมาณน่าจะเกือบหมื่นเนาะ โอเค หมื่นกว่าๆนะ เดี๋ยวผมมาอัปเกรดสิ่งก่อสร้างหน่อยนะ สำหรับตรงนี้เนาะ อืม มีอันนี้นะ ผมสร้างอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เก้าพันห้าร้อย นะ เป็นหน้าไม้นะ แล้วก็ที่เหลือมาขุดต้นไม้ตรงนี้สักหน่อยนะ โอเคนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้น่าจบเพียงเท่านี้ครับ ยังไงฝากเพื่อนๆที่เข้ารับชมอย่าลืมติดตามกันนะ โอเค ตอนนี้ก็รออัปเกรดผู้กล้าไปก่อนนะ สำหรับคนที่เพิ่งขึ้นบ้านเก้ามานะ ก็สลับไปนะ วันหนึ่งวอ ช่วงที่พักวอ หรือช่วงที่หาอยู่ก็มาอัปเกรดผู้กล้านะ ปล้นน้ำดำมาอัปเกรดนะ แล้วเดี๋ยววันที่วอเริ่มก็เอาผู้กล้ามาโจมตีนะ ก็ใช้สูตรเดิมนะ สูตรที่ผมบอกไปนะ สูตรที่สองนะ โกเลมกับหมูป่านะ สำหรับโจมตีวอนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาโจมตีให้ดูนะ สำหรับบาเลกานะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ part ถัดไปบ่ายสามโมงพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ